มีความคืบหน้าเหตุพลุระเบิดที่จังหวัดนราธิวาสนะครับล่าสุดรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมายอมรับแล้วว่ามีตำรวจรับส่วยจริงๆพร้อมกับสั่งย้ายจ่าฟาโรที่โดนกล่าวหาว่าทำหน้าที่เป็นแม่บ้านเก็บส่วยให้ผู้ใหญ่ครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ตลาดมูโนะจังหวัดนราธิวาสเพื่อสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นพร้อมกับขยายต้นตอของวัตถุไวไฟเหล่านี้เนื่องจากมีกฎหมายควบคุมอยู่ถึงห้าหน่วยงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมหน่วยงานทหารกระทรวงแรงงานกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงกระทรวงมหาดไทย ยังนับรวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยจะตรวจสอบทำง่ายๆแบบตรงไปตรงมาใครอนุญาตอันดับแรกก่อน เมื่ออนุญาตแล้วมีการลงมากำกับตรวจตราหรือไม่ถ้าไม่มีการกำกับตรวจตราอนุญาตโดยมิชอบก็ต้องดำเนินคดีในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ส่วนเจ้าของโกดังทั้งสองรายตำรวจสภ.มูโนะออกหมายจับแล้วนะครับขณะนี้ยังไม่ได้มามอบตัวยังหลบหนีอยู่ ขณะที่กรณีของจ่าฟาโรที่โลกโซเชียลระบุว่าเป็นตำรวจที่เก็บส่วยจากนักธุรกิจสีเทาในพื้นที่ตลาดมูโนะเพื่อส่งให้กับผู้บังคับบัญชาตอนนี้ได้สั่งย้ายไปช่วยราชการแล้วนะครับและอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาข้อเท็จจริง ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าเรื่องนี้มีตำรวจรับส่วยจริงครับ